เขาคนนั้นมองว่าคุณเป็นคนแบบไหน โดยครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้ หรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เพื่อนของคุณ หัวหน้าของคุณก็ได้ค่ะ โดยที่สิ่งนี้อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะคะ แต่เป็นสิ่งที่พวกเขามองคุณแล้วคิดแล้วรู้สึกกับคุณค่ะว่าเขาดูแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นแบบคนอ่อนหวาน เป็นคนใจร้อน เป็นคนเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยไพ่ทั้งสี่กองเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะใส่คนสี่คนลงไปได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเลือกแค่คนเดียวเท่านั้นนะ สามารถใส่สี่คนลงไปได้ในไพ่ทั้งสี่กองนี้เลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานกันค่ะ ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตา ให้คำตอบ คำแนะนำ และแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะ เรามาใส่คนลงไปในไพ่ทั้งสี่กองนี้ จะใส่หนึ่งคน สองคน สามคน หรือสี่คนก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งใครดีคะ กองที่สอง กองที่สาม และกองสุดท้ายกองที่สี่ค่ะ อาจจะพอสตรงนี้ไว้สักหน่อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าพร้อมแล้วก่อนอื่น กดติดตามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่หมอสักนิดนึงก่อนนะคะ มาเริ่มที่กองที่หนึ่งกันค่ะ กองที่หนึ่งคนคนนี้เนี่ยมองคุณว่าเป็น เก้าเหรียญค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นอัศวินไม้เท้าค่ะ คนคนนี้มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยมั่นคง มีฐานะที่ดีนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะเอาใจใส่ตัวเอง ดูแลตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ไหลไปตามน้ำไปเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณก็เป็นคนเก่งงาน ตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว อยู่คนเดียวได้ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนได้อย่างดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ เขามองคุณในแง่ดีนะคะ ถัดมาค่ะกองที่สองนะคะ กองที่สองนี้นะคะได้สี่ดาบค่ะ สิบดาบ แล้วก็ได้ The Emperor ค่ะ คนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่นิ่งเฉยมาก แทบไม่แสดงออก ดูก็ไม่รู้เลยว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไง คิดอะไรอยู่ อยากที่จะทำอะไรกันแน่นะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยชอบใช้อำนาจนิดๆนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะชอบบงการ ชอบสั่ง ชอบดูแล ชอบแบบว่าจัดการอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ คุณเป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล แต่บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณมีเหตุผลมากเกินไปหรือเปล่านะคะ รวมถึงบางครั้งอะรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอะมันมีเรื่องที่เขาเนี่ยเพิ่งจะเจ็บหรือว่าเสียใจจากเรื่องที่คุณเนี่ยชอบอยู่คนเดียว คุณเนี่ยชอบใช้เหตุผลจนมากเกินไปไปหมาดๆนี้เองนะคะ หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณบางทีบางจุดมันเหมือนกับว่า อยู่ด้วยแล้วเจ็บปวดอะเออนะเพราะว่ารู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยไม่สนใจความรู้สึกของฉันเลยไม่แคร์ความรู้สึกไม่แคร์ความคิดของฉันเท่าไหร่เลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนแบบว่าคิดแต่เรื่องของตัวเองสนใจเรื่องของตัวเองหรือว่าคิดถึงแต่เรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลสมมุตินะเราเป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าคุณเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ อะไรก็เป็นเหตุเป็นผลไปหมดเลยบางทีแค่มาสายนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็โกรธแล้วอะเอออะไรแบบเนี้ยนะคะรู้สึกว่าทุกอย่างของคุณเนี่ยมันเป๊ะไปหมดแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นแนวๆแบบคนเป๊ะคน perfectionist นะคะคนแนวๆที่แบบว่าเออใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์มากพอสมควรแม้กระทั่งกับเพื่อนกับฝูงกับใครก็ตามนะแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบไว้ใจได้เชื่อใจได้เชื่อถือได้อะเพราะว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เก่งในสายตาเขานะเออเพียงแต่เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนแข็งอะเอาง่ายๆเออเหมือนแบบเป็นคนแข็งคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยอ่อนหวานไม่ค่อยที่จะนุ่มนวลหรือว่าไม่ค่อยมีด้านที่ emotional สักเท่าไหร่นะคะใช้อารมณ์สักเท่าไหร่นะมาถึงกองที่สามค่ะกองที่สามนะคะกองนี้นะคะคุณได้เจ็ดเหรียญค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ได้เป็นไพ่ The Knight นะคะไพ่ยามค่ำคืนไพ่พิเศษของไพ่กองนี้นะคะคือคนคนนี้เนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เป็นอีกครั้งนะคะที่เขารู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่อ่านยากลึกลับซับซ้อนแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ยากแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่มีอะไรที่ไม่ได้บอกเขามีด้านมีด้านบางด้านที่เขาไม่เคยเห็นไม่เคยได้รับรู้ไม่เคยได้รู้สึกหรือว่าไม่เคยได้โชว์ออกมาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนนิ่งๆคุณเป็นคนที่มีความคิดละเอียดความคิดซับซ้อนแต่ว่าการแสดงออกของคุณน่ะมันดูนิ่งเฉยเขาก็เลยไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกันแน่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย มีความรู้สึกบางอย่างมากๆนะคะใช้อารมณ์มากๆอะไรเงี้ยสมมติอาจจะโผงผางในบางทีอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ในบางทีแต่แล้วอยู่ดีๆก็นิ่งเฉยไปเลยกับเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ยนะคะเออเรื่องบางเรื่องก็นิ่งจนน่ากลัวนะคะเรื่องบางเรื่องก็โมโหจนน่าใจหายแบบนี้นะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ มีคุณค่าเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเขาชอบที่จะมองว่าคุณจะคิดจะทำอะไรต่อไปรู้สึกว่าเออชอบที่จะมองคุณชอบที่จะมองแผนการของคุณอะไรเงี้ยนะคะรู้สึกว่า เหมือนคุณเป็นอารมณ์แบบภาพฝันของเขาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเป็นคนที่อยู่ในไอเดียของเขาอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนที่อยู่แล้วเขารู้สึกว่า เออคนคนนี้มันเป็นคนที่แบบเข้าถึงยากอะเออเป็นคนที่เหมือนจะเข้าถึงได้ง่ายเหมือนจะแสดงออกแต่อีกมุมนึงก็ คนคนนี้ก็มีหลายอย่างที่ฉันไม่เข้าใจนะแล้วก็เข้าไม่ถึงเขาดูเป็นคนที่แสดงออกแต่ว่าก็ ไม่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขารู้สึกที่เขาแสดงออกออกมาอะไรเงี้ย แต่คนนี้ก็เป็นคนเก่ง คนหาเงินเก่ง หาเงินได้หลายทางแบบเนี้ยนะคะ ก็เขาก็มองคุณในแง่ดีนะ จริงๆแล้วอะหมายถึงว่าในเรื่องของความเก่งนะ คุณก็เป็นไอเดียของเขาประมาณหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะรู้สึกว่า คุณนะมีความซับซ้อนเออมากๆนะคะ เป็นคนที่แบบซับซ้อนอะเออนะคะ ถัดมานะคะ กองสุดท้ายนะคะ กองที่สี่นะคะ คุณได้เป็น เอ่อ ราชินีเหรียญค่ะ ได้เป็น The Judgment ค่ะ แล้วก็ได้เป็น Temperance ค่ะ คนคนนี้นะคะ มองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหลากหลายในตัวเอง มีความสดใส มีความลึกลับ มีความรวดเร็ว มีความแบบว่าสนุกสนานในแบบที่ dark side ก็ได้ สนุกสนานในแบบที่โอ้โหสดใสมาก คนคนนี้โลกสดใสมาก คนคนนี้นะมุมนึงก็มีความแบบแซ่บ มุมนึงก็มีความแบบ dark นะ มีความแบบเจ้าอารมณ์เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีหลาย character ในตัวเอง แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่น่านับถือ คุณเป็นคนที่มีความแบบยิ่งใหญ่อะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ เขาสามารถที่จะไว้ใจคุณได้ เชื่อถือคุณได้นะคะ เพราะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้อะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนรู้เรื่องรู้ราวอะไรหลายๆอย่างนะคะ รู้จักที่ผสมศาสตร์ผสมศาสตร์แล้วศิลป์เนี่ยเข้าไปด้วยกันนะ เออ รู้สึกว่าเก่งในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย เขาก็จะชอบที่จะมาคุยกับคุณ มาถามความเห็นคุณ มาปรึกษาคุณ ชอบที่จะมองดูคุณอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า เออ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในหลายๆด้านที่ไม่เหมือนกันนะ เออ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ มีใครที่เลือกทั้งสี่คนทั้งสี่กองแล้วฟังมาถึงตรงนี้บ้าง คอมเมนต์บอกแม่หมอหน่อยสิ ว่าโอ้โห คนสี่คนเนี่ยมองเราไปสี่แบบที่แตกต่างกันได้เลย หรือว่า เอ๊ะ คนสี่คนเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีจุดร่วมในการมองเราบางอย่างคืออะไรกันแน่นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ให้แม่หมอแล้วถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็บอกได้นะคะ แม่หมอจะพยายามทำได้เท่าที่ทุกคนต้องการ ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ